ยังไม่แห้งเอ้ยยังไม่ สั่งแห้ง อยู่แต่งหน้าเต็มมะเนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยวก็มีรู้หน้า
อันนี้หมูกระทะ
รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเขาเรียกว่าหมูนุ่ม
ทำไมคะ
เพราะว่าหมูมันนุ่ม
아, 하지 마. 무서워, 하지 마. ไม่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 
ถึงแล้วนะครับ จริงๆตอนเช้าต้องไปเขาใหญ่แต่ว่า ตื่นสายหน่อย ทำยังไงดี ไปเขาใหญ่เลยไหมตอนนี้ เรียกรถไปเขาใหญ่เลยไหม แล้วก็ กินอาหารก่อนกินอะไรดีก่อน แล้วไปที่นู่นเลย ตื่นสายยังไงบอกว่าจะไปก็คือต้องไป ฮัลโหลปัน
เออ
สายเกินไปแล้วใช่ไหม
มาได้
อ๋อครับ
ยกมาสิเพราะว่ากลับวันจันทร์อ่ะ
แจมวันจันทร์เลยเหรอ
ไม่กลับพรุ่งนี้เอ้ยก็จันทร์เช้าไม่วันนี้วันเสาร์ jungwoo
อ๋อ วันนี้วันเสาร์ไง
ใช่
อืม
ไปดิวะ
어떻게 가? 빨리 가?
ไปดิวะ
โอเคส่งที่อยู่มา สวัสดีครับ
ลูกค้าก็ ไปปากช่องอ่ะ
ขึ้นแท็กซี่แล้วนะครับ พี่เขาบอกว่าเท่าไหร่นะ3 ชั่วโมง
ว่าเลยแหละ
3 ชั่วโมงไปเขาใหญ่นะครับเพราะว่า
ไกลไกล
ต้องไปแล้วนัดเขาไว้แล้วแต่ว่าตอนเช้าตื่นไม่ทัน
โอ้
ทำไงก็ต้องไป
เป็นยูทูบเบอร์ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
ยูทูบเบอร์ของอะไรเนี่ยช่องไหน
ช่องชื่อIt's jungwoo ครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงอะไรนะพี่
นะ
ก็มีวิดีโอ เรื่อยๆแล้วก็ตัดต่อเรื่อยๆแล้วก็จะส่งให้เขาแต่ยังไม่ได้ส่ง
ผมชอบดูอยู่แล้วไง
เหรอ
ชอบดู YouTube โอ้มันให้เราถึง6 โมงเย็นเลยเหรอ
อืม
แปลว่าไกลไกล
อืมผมอ่ะ
ไกลเกินความคิดผมเลย
ผมมันเหนื่อยเกินไปยังไม่แห้งเอ้ยยังไม่ สั่งแห้ง โอ้โห
ไม่ใช่ไม่แห้งแต่ยังไม่สั่ง
ยังไม่สั่ง เออ อย่างนี้ต้องทำยังไงดีพี่ มันต้องกินไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เวฟได้ไหมครับ
ไปหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ ไวตามิล ใช่ไหมพี่
ใช่
ของเมืองไทย
อืม
ของคนไทย อ๋อหมูแหละ นะพี่ก็เอาอันหนึ่งไปแล้วแต่พี่ยังไม่กิน
ยังเลยเดี๋ยวนั่นเลย
ยังไม่กินยังไม่กิน
ส่งเสร็จนั่นเลย
ใกล้ถึงแล้ว เหนื่อยไหมครับ
พอตัวอยู่นะ
เหนื่อยใช่ไหมขับรถมา3 ชั่วโมงเดี๋ยวต้องกลับไปอีก3 ชั่วโมง หรือว่าพี่นอนค้างคืนที่การที่นี่ไหมครับ แล้ว
ผมต้องไป
ค่อยกลับทีเดียวพรุ่งนี้
ทำธุระต่ออีก
ต้องทำธุระต่อใช่ไหมครับเข้าใจครับ แต่ว่าถ้าไม่มีธุระสามารถอยู่ได้นะพี่ค้างคืนได้ กินหมูกระทะ กินเหล้ากินหมูกระทะถ่ายคอนเทนต์แล้วก็ กลับกรุงเทพกัน ไม่ดีกว่าหรอครับ
พรุ่งนี้เช้าผมต้องไปธุระแต่เช้าตี 3ผมต้องไป
ตี 3ว้าว คุณมาเที่ยวเขาใหญ่เยอะเหรอครับ
ใช่จะมีช่วงเสาร์อาทิตย์ไง คนก็จะมาค้างคืนคืนหนึ่งประมาณนี้
เนาะ
แล้วก็จะกลับเย็นวันอาทิตย์ประมาณนี้
อืม
คือใช้เขาเรียกว่าอะไรอะแมปอันไหนอะ
Google Map นี่อยู่กับใครอ่ะ
ไม่คือกูก็ คือแบบว่าที่อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวพ่อโทรมาพ่อโทรมา여보세요 네 아빠 네. 할아버지 할머니 새해 복 많이 받으세요. 네. 저 지금 kaoyai에 있어요.
ใช่มันเป็นโรงแรมด้วย
อ๋อเหรอ
อืมแล้วมันก็มีสนามกอล์ฟด้วย
들어봐 들어봐. แต่ง เขาเหมือนเขา แต่งหน้าเต็มมากพี่ แต่งหน้าแล้วแต่งหน้าทำไมอยู่เขาใหญ่อยู่เขาใหญ่แต่งหน้าอยู่แต่งหน้าเต็มมะเนี่ยวันเนี้ย
สวย
หลังนู้นหรือเปล่า หลังไหนครับ
หลังไหนหลังไหน
นี่นี่สีแดงสีแดง
สีแดงสีแดง
ไอ้ยทำไมเหมือนรู้จักกันมาก่อนเนาะ
อะไรนะ
ให้จ่ายเงินยังอ่ะ
อ๋อยัง รู้เลยดิ โรน่านิสัยดีมากเลย โรน่าใช่ปะ เราไปไหนกันครับโรน่าเราไปไหนกันครับ อ๋อไปไหนกันครับ โรน่าไปไหนกันครับ
ไปเชื่อมข้างใน
ไปไหนกันครับ
บ้านหลักอ่ะ แล้ว
เจอกับ
แล้วมันวีวออ่ะ
ปัน แล้วก็เจอกับ
เท่ากับว่าปิดไม่แน่นเนาะ
คนที่ชื่อพี่เมย์
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีโรน่า
แบบ อ๋อแต่ว่า ไปนั่งกับ jungwoo ไป ไปนั่งกับจองอู นั่งลง
ตอนนั้นจะกิน
พี่ครับ ขอเบียร์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ จะมีเป็นคราฟต์เบียร์แล้วก็ถ้าเบียร์ปกติจะมีไฮเนเก้นกับ
โอ้ตาย
นั่นโซจูใช่ไหมครับ
ฮาซาฮีค่ะ คะ
มีโซจูด้วยเหรอ
อ่ามี
โซจูมีค่ะ
อ๋อ อ๋อเบียร์สิง
<laughs>
เบียร์สิงห์พอดีที่นี่ไม่มีนะคะ
อืม มีเบียร์อะไรอะครับ
มีไฮเนเก้น
จะมีไฮเนเก้นกับอาซาฮีค่ะแล้วก็จะเป็นคราฟต์เบียร์ค่ะ
อาซาฮี มีแต่คราฟต์เบียร์
อืมอืมเอาคราฟต์เบียร์
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวหนูเอาคราฟต์เบียร์ให้ดูนะ
อันนี้นั่งได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ได้หมดเลย
โซน่านอนแล้วเหรอ
อันนี้อ้วนหรือเปล่านี่
แหมว่าหมาอ้วนด้วย
<laughs>
เออ
คราฟต์เบียร์จะเป็นตัวนี้นะคะ
เอาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นฝุ่นไม่ใช่ฝุ่นเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ๋อ โจ โอ้
เป็นขน
ตัวนี้จะเป็นเมนูคราฟต์เบียร์นะคะ
อ๋อ
<laughs>
อ๋อไม่ใช่ draft หรอครับแบบเบียร์สดไม่ใช่
เด็กเอ็น
อ๋อเบียร์สดไม่มี
แต่ไม่มี
มีเบียร์ไทยไหมครับ
โซจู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 
โซจูบอกว่าเอาโซจูเอาโซจูก็ได้
โซจูนะคะ
เอา
จะมีหลายรสอะค่ะมีแอปเปิลพีชแล้วก็
เอาแบบไม่มีรสได้ไหมครับ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเหรอครับ
ไม่
เอาเป็น
อยู่กินไฮเนเก้น
แล้วเอาให้ในเกมนี้ก็ได้ครับเอาง่ายๆนะ
ไฮเนเก้นนะคะรับกี่ขวดดีคะ
ง่ายๆไป
เออ
รับหนึ่งขวดนะคะ
เออ
หนึ่งพอ
หนึ่งพอค่ะ
หนึ่งคนครับ
อ่ะเราอยู่ไหนกันคะเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่เขาใหญ่ครับ
แล้วเรากำลังทำอะไรกันคะ
เรากำลังจะไปกำลังจะกินหมูกระทะอยู่ครับ
เออ โจชอบกินหมูกระทะปะ
เขา แล้วก็อีกอย่างหนึงเขามีโซจูขายด้วยที่นู่น
เออ เอ อ
แต่ว่าไม่มีโซจูไม่มีรสชาตินะครับแบบก็คือแบบ ไม่มีแต่โซจูที่มีรสชาติแปลกเอ่อ
รส
รส
ชาติ
รสชาติแปลกๆ <laughs> ไม่ชอบคำว่าแปลกๆก็ต้อง
รสชาติรสผลไม้
รสผลไม้รสผลไม้
ไม่มี original ใช่ไหม
ใช่ไม่มี original แต่ว่าจงเป็นคนที่ชอบ
โอ้ย
กิน โซจูเป็น original แต่ไม่มีก็เลยสั่งอันนี้มา
อันนี้หมูกระทะ
<laughs> อ่า หมูกระทะต้องทำยังไงต้องใส่ผักลง
อันนี้
วนรอบๆข้างๆแล้วก็มีมัน
เอามันวางก่อน
เมื่อวานจงไปกิน ถึงเนื้อถึงตัว
อะไรอ่ะกินอะไรหนึ่งหนึ่งตัว
โอ้ยคือดังมากนะเป็นหมูกระทะที่ทองหล่อ
ถึงเนื้อถึงตัวเลยเหรอ
เออ
ชื่อ
เออ
เออ
ร้าน
ไม่เขาร้านชื่อถึงเนื้อถึงตัวไปรีวิวให้เขาด้วย
โอ้ เหรอ
อืม
ว่าอันเดอ่ะเมียนี่
เออ
ดูสิ
นี่ อืม อืม ลูน่ากินไม่ได้นะรู้เปล่า ลูน่ากินแล้วก็ลูน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นหมาบ้า
ไม่ใช่เดี๋ยวลูน่าท้องเสีย
อ่า
กินเขามีมันเยอะนะ
ใช่
ถ้าเสร็จนี้ก็เฮ้ ทำนะ
อ่าทำเลย
อ๋อ 이렇게ทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ว่ากระทะมันเปิดไฟหรือยังเนาะเปิดแล้ว
เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้ว แล้วก็ทำแค่นี้เสร็จแล้วแล้วก็เอาข้างใน
รอ
เอาเก็บปะ
ไม่นะเขาวางเอาไว้
มันไม่เก็บ
วางไว้เลยค่ะ
เปล่าแม่
อ๋อเหรอ
วางไว้เลยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อ
อู้
รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเขาเรียกว่าหมูนุ่ม
ทำไมคะ
เพราะว่าหมูมันนุ่ม มาจาก เบกกิ้งโซดาเขาใส่ เบกกิ้งโซดาให้
อ่า
เส้นเลือดมันละลาย
เส้นเลือด
รู้ปะ
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ปะ
เรื่องจริงปะเนี่ย
เรื่องจริงอันนี้ เป็นสูตรของเขาเลยรู้ไหมว่าหนองคายอยู่ที่ไหน
อันนี้ความรู้ใช่ไหม
เนี่ย Amazing หนองคาย รู้ไหมว่าทำไมหนองคายคืออยู่หนองคายทำไมรู้ไหมว่าทำไม ดังรู้ไหมว่าทำไมมันถึงดัง
กินหมาอุ้ยไม่เอา
หมาเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่มันสกลนคร
อ๋ออันนั้นสกุล
คือติดกับลาว
อืม
อ่าฮะ
แม่น้ำแม่น้ำโขงไง
อ่าแต่ว่ามัน
ใช่แม่น้ำ
หนองคายไม่ใช่เหนือเหรอ
ไม่
แล้วก็มีบั้งไฟพญานาค
คืออยู่ภาคเหนือ มีพญานาค
บั้งไฟพญานาค
พญานาคคือเหมือน เขาเรียกว่าเหมือน อ่ะโบจิ
เหมือนป้ากับงูผสมกันนะ
เหมือนงูใช่ไหม
เออเหมือนงู
งูตัวใหญ่ๆ
งูตัวใหญ่ๆแต่มีหงอน
ใหญ่กว่าอนาคอนดา
ใช่มีหงอน
ทำไมไม่เข้าน้ำ <laughs> แต่เขาไม่มีใช่ไหมอะ
เป็นบั้งไฟอะเขาจะมีไฟขึ้นมาจากน้ำเวลามีบุญบั้งไฟพญานาค
อื ม
หรอ
อยากไปแต่ว่าแบบอยากไปเห็นจริงๆใช่
เขามีไฟขึ้นมาจริง มีพญานาคจริง
ก็เขาว่าอย่างนั้นว่ามีจริงก็อยากเห็นน่ะ
จริงใช่ไหม
อืม
<laughs> อยากเห็นเหมือนกันน่ะ
มีจริงวะ ไปดูไหม
เคยดูแต่ในแบบในโซเชียลค่ะไม่เคยไปดูจริง
มันไม่เห็นจริงๆหรอก
มันไม่มีหรอกเนาะ
ๆไม่เห็นจริงหรอก แต่ว่า
เดี๋ยว จะไปสืบให้ดูว่า
อืม
<laughs> ไปหนองคายแล้วก็ไปลาว กินข้าว
<laughs> ไปลาวต่อเลย
ไปลาวต่อเลย
ใช่ปะ
ไม่เอาอยู่ไทย
ไม่ต้องไปถึงลาวก็ได้เนาะ
อยู่ไทยค่ะ
ไปลาวนี่
ไม่เอาอ่ะลาวเวียดนามพักก่อนเนาะ
ได้ดำแน่
<laughs> แค่นี้ก็ดำไม่พอหรอกอยู่ไทยอ่ะ
ดำ ดำจนเขียว
อยู่ไทยก็คือเขียวแล้วอ่ะ
ดำจนเขียว
<laughs> ชอบแหละ
เออ หมูกระทะที่นี่อร่อยมากนะครับ ให้ 8 เต็ม 10เลย นะครับผม ที่นี่ร้านชื่ออะไรนะ The Backyard 168ไม่มีขนม นมใช่ไหมครับขนมนมอะ ขนมที่แบบสีขาวๆเป็นผงสีขาวๆแล้วก็เป็นอันกลมๆ
มี
อ่า
รสชาติมีเหรอครับ
มีครับ
อ่า
ที่มีนกอินทรีอยู่
<laughs>
ล็อก03ค่ะ
ล็อก
ขวามือนะคะ
ไป
ตรงไปอีกอ่าเก็ตแล้วว่าอยู่หมายถึงอะไร
นี่ไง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 เหมือนจะเจอแล้วเหมือนจะเจอแล้ว
นะนะ
아, 이거 아닌데.
คือ브랜드 없어졌나 봐.
어, 아, 없다.
อืม
ไม่มีมือเหรอ <laughs> เออวันนี้จงก็มากินแสงโสมนี่กินกับพี่เมย์แล้วก็ปั่น
เกลียดมาก
หมดแก้วหมดแก้ว
ขอแบบคนๆยังอ่ะ
ได้คนแล้วคนแล้วคนแล้วหมดแก้วเนาะ
หมดแก้วไม่ไหวอ่ะแสงโสมอ่ะ
หมดแก้วนะ
คือสู้แม็กยังพอเข้าใจได้แสงโสมหมดแก้วจะอ้วกอ่ะ jungwoo
มาล้อเล่นอะไรนู่นนี่นั่นเยอะ
พรุ่งนี้เป็นสาวว่ายน้ำ
โอ้กูอยู่นิ่งๆกูอยู่นิ่งๆ
พรุ่งนี้สาวว่ายน้ำ
<laughs> เออ
โอ้아니야 거기 안 돼. 제발 진짜 하지 마. 너
누워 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 누 워 누워 누워. I gotta see.
ไม่ไป 아니야 너 아니야 ไม่ไปแม่ประตูหน่อยประตูก่อน
มันจะพาแม่โยน
뭐래? 아니야! 아, 하지 마! 무서워, 하지 마! ไม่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 ไปไม่ไปยูมันอันตรายแล้วเติงคือมันน่ากลัวนะ
ใช่ มันน่ากลัวผีผลักไม่ได้เขาไม่ให้อยู่ใกล้น้ำ
แล้วมันเป็นแบบ
ถ้ากลางวันอยู่สวรรค์อยู่ไอจะไม่ว่าอะไรเลย
กลางวันใช่ปะ
กลางวันโยนได้ไม่เป็นไร
ตอนเช้าใช่ปะยังไม่ว่าอะไรนะ
เช้ากลัว
ยังพูดแล้วนะ
เช้ากลัว
<laughs>